ครับวันที่ 16 เมษายนนะครับ เวลา 18:30 น.ก็ติดตั้งบ้านคุณขวัญเสร็จแล้วนะครับ พื้นที่ก็ประมาณ5 เมตร 7 คูณ 2 คูณ 3 เมตร 2นะครับผมประมาณ 18.5 ตารางเมตรนะครับผม หลังคาเคสนี้เป็น เมทัลชีทบุ PU โฟมนะครับผม มองผิวเผินเหมือนเป็นไวนิลท้องเรียบเลยนะครับผมสวยงามมาก 18 ตารางเมตรครึ่ง เคสนี้อยู่ที่ 39,000 นะครับ ติดตั้งวันเดียวเสร็จนะครับ ทำสีด้วยระบบ powder coating สีฝุ่นนะครับ เสาระแนง 2 คู่ด้านหน้า แล้วก็เสาเหล็กมาตรฐานนะครับผม 2 คู่ด้านหลังชิดตัวบ้าน แยกโครงสร้างกับตัวบ้านอิสระนะครับผม รางน้ำซ่อนสายตาในตัวมีบังใบ ให้ด้วยนะครับ
แล้วกลับบ้านยังวะ
เดี๋ยวลองดูภาพรวมดูนะครับ ตอนนี้เราที่ยังไม่เรียบร้อยอีกนิดนึงก็แค่ว่าจริงๆเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ตรงที่เราเกาปูนไว้นะครับ ต้องรอปูนแห้ง ต้องรอปูนแห้ง1 วันนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะเข้ามาเก็บ ให้ลูกค้านะครับ เราเข้าแบบเอาไว้ สีฝุ่นนะครับ โครงสร้าง ทำสีด้วยระบบ powder coating รับประกันโครงสร้างและรั่วซึม1 ปีนะครับ จากบริษัท Maxspace เรานะครับผม ครับผม ดูข้างบนให้นะครับ ส่วน Maxspace นะครับ ด้านบนนะครับผม ติดทัชชิ่งเรียบร้อยนะครับ เราก็ติดเสร็จก็ 6:30 นนะครับ แดดเริ่มไม่มีแล้ว ถ่ายภาพไม่ค่อยชัดนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ ครับ จบงานช่างเก็บของกลับบ้านเรียบร้อย